สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวสนามสระกะเทียมนะครับ สนามสระกะเทียมสนามบ้านผมเองนะครับ ก็อันเนี้ยเป็น signature ของสนามของเราเลยก็คืออันนี้นะครับ ก็จะมีเนินลูกใหญ่นะครับ 3 ลูกนะครับ ปกติที่ก็จะมีเนินลูกใหญ่นั้นก็ลูกเดียวก็คือเป็นลูก finish นะครับ แต่ของเรามี 3 ลูกเลยก็อันนี้ลูกที่1ครับ แล้วก็ลูกที่ 2 แล้วก็ลูกที่ 3 นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ ว่าความยาวของแต่ละลูกเนี่ยเท่าไหร่ ก็จะเป็นโค้งซ้ายนะครับ โค้งซ้ายมา แล้วก็ขึ้นเนินนะครับ นี้จุดลอยก็เดี๋ยวผมลองนับก้าวดูนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 นะครับ ถ้าจุดตกก็ประมาณนี้ 17 18 9 ลูกที่ 2 ครับจุดจากจุด take off นะครับ นับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 นะครับ ตกก็ประมาณนี้ 29 ไปดูลูกที่ 3 กันครับ ลูกที่ 3 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 ประมาณนี้ 22 จากจุดตกนะครับ พอเราลงตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะไปเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็เป็นขึ้นเนินโค้งนะครับ ลงมาก็เจอระนาดนะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มฝนมันก็เริ่มชะแล้ว ระนาดเริ่มไม่คมแล้วนะครับ เป็นโค้งซ้าย กลับมาครับทางตรง แล้วก็โค้งขวา แล้วก็ระนาดนะครับ แล้วก็เป็นเนิน อีกหนึ่งชุด 1 2 3 โค้งซ้ายครับ กลับมาเจอระนาดนะครับ ระนาดนะครับ ระนาดชุดนี้จะลูกใหญ่นะครับ จะลูดก็ได้ ออกเป็นระแนว ออกเป็นแนวระนาดบัม แต่ส่วนใหญ่ก็จะโดดจับคู่กันนะครับ โดดจับคู่กัน แล้วก็ไปเข้าแบงค์ขวานะครับ แล้วก็มีเนินดักเล็กๆ แล้วก็โดดลูกนี้ ไปลงตรงโน้น ครบรอบ 1 สนาม โอเคครับหนึ่งรอบสนามของ สนามสระกะเทียม ผมจำได้ว่ามันประมาณ 1.1 หรือ 1.2 กิโลนี่แหละครับต่อหนึ่งรอบ เดี๋ยวเราไป รอดูเพื่อนๆขี่กันครับ